มาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นของการทำปลาส้มปลาตะเพียนไร้ก้างกันนะคะ เมื่อได้ปลามาสดๆเราก็นำมาล้างให้สะอาดควักไส้ออก แล้วก็บั้งๆให้เล็กๆนะคะ เอามาล้างหมักน้ำเกลือไว้1คืน แล้วเอามาล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง เอามาคลุกกับข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมกับข้าวเหนียวของเรานะคะ ที่จะเอามาเป็นส่วนตัวผสม หากใครชอบผงนัวก็อาจจะใส่ได้สักเล็กน้อยก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะนะคะ ก็เอานำมาคลุกๆให้ทั่วตัวปลานะคะ ของโอนี่จะไม่ใส่ในท้องเยอะนะคะ ข้าวก็จะเลือกใส่แค่เล็กน้อยพอให้มันแบบออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ แต่บางเจ้าที่ทำขายอาจจะยัดไปจนท้องป่องเลยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เราเน้นไว้ทำกินกันนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว ก็ใช้ระยะเวลาสัก 2-3 วันแล้วแต่ภูมิอากาศบ้านใครบ้านมันนะจ๊ะ ก็จะออกรสเปรี้ยวจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สนใจ ก็สั่งได้เลยนะคะ